Good afternoon, class. How are you? Fine, thank you. Sit down. Class, think. Think about the jobs. Think about the occupations. What are they? What are they? Think, think now. I'm a teacher. A teacher or teachers are occupation. It's my job. It's my occupation. Now, think, think, think about jobs. What are they? Name it one by one. ครูบอกว่าอะไรคะ อาชีพมีอะไรบ้าง บอกครู one by one ทีละคนนะคะ อ้าว เดี๋ยวขอผู้หญิงก่อน ผู้หญิงคุยเก่งนะคะ ผู้หญิงคุยก่อนเลย บอกครูมาก็ได้อยู่ครูทวนเสียงให้ มีอะไรบ้างคะ Teacher one by one นะ คนแรกบอกครูเลยว่า teacher the next one คนต่อไปค่ะ farmer the next one shopkeeper louder speak louder พูดดังๆ A nurse air hostess แถวต่อไปค่ะ คุยเก่งเรียกถามซะเลย lawyer
Doctors.
doctor
Nurse.
nurse สาม
Shopkeeper.
สามเพื่อนตอบมาแล้ววันนั้นต้องฟังเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเขาตอบอะไร Again.
Carpenter.
Again, please.
Carpenter.
Not carpenter, carpenter. The next one.
Teacher. Teacher.
What does she say? Teacher ซ้ำไหมคะ ซ้ำ
Oh. I have said.
เพื่อนบอกว่าซ้ำเพื่อนต้องฟังแล้วบอกครูด้วย
Operator.
Pardon?
Operator.
Operator. Operator.
Soldier.
Soldier. Next one.
Singer.
Singer, not singer. Singer. In English, singer.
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 Fisherman.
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 The next one.
Taxi driver.
Taxi driver.
Actor.
Actor.
Waiter.
Waiter. เดี๋ยวคิวผู้ชายนะคะ
Engineer.
Engineer.
Programmer.
Programmer. Programmer.
Director.
Director.
Player.
Player.
Driver.
Driver ซ้ำไหมคะ สามมี taxi driver driver เหมือนกัน driver
Writer.
Writer. Good. Writer.
Engineer.
Engineer เป็นไงคะ
Nurse. Singer.
ไม่ต้องดูในหนังสือเลย เรารู้อะไรบ้างเรียนมาเยอะแยะไปหมด
Writer.
ซ้ำหมดแล้วค่ะที่กล่าวมา
Policeman.
อ่า very good. <laughs> Policeman. Policeman เห็นไหม What else?
Postman.
Postman. Good.
Musician.
Musician. Good.
Business. Business.
What does it mean in Thai?
นักธุรกิจ
นักธุรกิจอ่านว่าบัสเนียใช่ไหมคะ ไม่ใช่ นักธุรกิจคืออะไรคะ Businessman. Businessman, not Bosnia.
Actor.
Actor. เอา act อะไรยังไม่ได้พูดอีก act หนึ่งเมื่อกี้ เอาใบให้
Actress.
Actress. Good.
Cook ค่ะ
Cook ค่ะ Cook นะ cook ไม่ต้องค่ะนะคะ Cook. I can't hear you. Louder. Louder.
Chef, chef or cook, they are same แต่ศัพท์คนละคำถือว่าได้นะคะ The next one คนต่อไป The back row แถวหลังเลยค่ะ แถวหลัง ผู้ชายบอกโอ้โหถึงเรานี่หมดพอดีนะคะ อาชีพมีเป็นร้อย วันนี้ระดมความคิดหน่อย Farmer ซ้ำไหมคะ ซ้ำ
Mechanic.
Mechanic good
Manager.
ไม่ใช่ Manager มีแต่ Manager ไม่มี Manager มี Manager ไม่มีอ่าขออีกสองคนอย่าผู้ชายเอาไปถามอย่างอื่นยากกว่านี้
Salesperson.
Salesperson มีค่ะ แต่แต่ไม่ salesperson มีในไทยนะคะ salesperson อ่าจริงๆ ภาษาอังกฤษต้องอ่านว่า salesperson not salesperson The last one คนสุดท้าย
ดีเทคทีฟ นักสืบ
Detective. What does it mean?
นักสืบครับ
Very good. Give him a big hand. อ้าว วันนี้เราเรียนได้ศัพท์ใหม่นะคะ คืออะไรคะ Detective Detective นักสืบ Are you a detective? Are you a detective? Yes or no? Yes. เขาเป็นนักสืบเหรอคะ สืบอะไรคะ สืบอะไร เป็นนักสืบจริงเปล่า โอ้ส่ายหัวเมื่อกี้ Are you a detective? คุณเป็นนักสืบหรือเปล่า ยักยักหน้านะคะ Yes เออถามว่าสืบอะไร ส่ายหัวนะคะนะส่ายหัวเป็นพัดลมเลยนะคะ ส่ายหัวเออเป็นจริงๆแล้วเป็นหรือเปล่าคะ ไม่เป็น Are you a student? ไม่มีใครตอบเลยอาชีพนักเรียน ใช่ไหมคะ อาชีพของตัวเองใกล้ตัวลืมสนิทเลย ใครคิดจะตอบบ้างเมื่อกี้นี้มีไหมคะ คิดแต่ไม่กล้า อ่า วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ เห็นไหมคะ อาชีพ ไปดูที่สไลด์กันดีกว่า Open Super Girl Book two look at pages twelve thirteen one hundred and thirteen เรียนไปแล้ว เรียนฟังนะคะ เรียนไปแล้วไปดูบทเรียนได้ในสามหน้าด้วยกัน หน้าสิบสอง หน้าสิบสาม และหน้าร้อยสิบสาม เปิดไปดูหน้าร้อยสิบสามนักเรียนเจออะไร เจอคำศัพท์ occupations มีไหมคะ อ่า วันนี้เรียนไปเรียบร้อย เวลาเปิดเรียนนี่อาจจะเปิดคำศัพท์ตรงนี้ ไม่ต้องนั่งลอกใหม่นะคะ ฝึกออกเสียงจากตรงนี้ได้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ครูก็คาดหวังว่า นักเรียนสามารถ พูด ถามตอบเกี่ยวกับอาชีพโดยใช้ คำศัพท์ สำนวนภาษาและโครงสร้างประโยคได้ถูกต้อง อย่างเมื่อกี้นักเรียนออกเสียงมา manager ใช่ไหมคะ sales person อันนี้ออกเสียงยังถูกหรือยัง ยังไม่ถูกต้อง วันนี้เราจะเรียนเพื่อ นักเรียนจะได้อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องพร้อมทั้งประโยคถามตอบตามโครงสร้างที่ถูกต้องด้วยนะคะ นั้นสาระการเรียนรู้เนื้อหาที่เรียนก็จะมีเรื่องแรกเลย talking about occupations talking talking speaking คืออะไรคะ การพูดเกี่ยวกับ occupations เป็นคำที่เป็นทางการ แต่มันมีความหมายเหมือนคำว่า jobs คืออะไรคะ jobs งานอาชีพนะสนทนาเกี่ยวกับอาชีพ เรื่องที่สนทนาจะอยู่ใน present simple tense อยู่ในโครงสร้างของ tense นี้นะคะ present simple tense และเป็นประโยคที่ไปขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช questions ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู เอช นะคะ พวก what ประมาณนี้นะคะ what เนื้อหาเนี่ยจะมีอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ